อ่าสวัสดีครับ พบกับผม Mister P อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ตามเคยครับเหมือนเคย ตอนนี้มีโหมดออกใหม่มาแล้ว มาออกใหม่มาแล้วเอ่อ Thunder Strike นะครับ วันนี้จะมาแจก mod Thunder Strike เอ่อเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งสองสี่หรือเปล่า อ่า น่าจะใช่นะ เอ่อพอดีวันนี้ขอรีบหน่อยนะฮะ วันนี้รีบหน่อยติดธุระธุระแต่กลัวเพื่อนไม่ได้เล่นกัน อ่า มาดูกันเลยฮะ อ่า นี่เวอร์ชันเวอร์ชันในตัวเกมฮะ เวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งสองสอง ส่วนเวอร์ชันที่ Store ก็จะเป็นหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งสองสี่ฮะ โอเค อ่า ใช้ระบบกิลอะไรได้ปกติฮะ อ่า ตัวนี้จะเป็นโหมด เอ่อ โหมดยิงแรง อ่า โหมด High Damage อย่างเดียวนะครับ อ่า ผู้พัฒนาโหมดเขา รีบเขาเขาทำออกมาแค่นี้ เข้า PVP เข้าอะไรได้ปกติเหมือนเดิมครับ อ่า เหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวลิ้งโหลดอยู่ข้างล่างนะครับ โหลดเลย ขอบคุณครับ วันนี้ไม่เล่นให้ดูนะ